นะคะ อีกป่านึงละ อีกป่านึงค่ะ เปล่า
เหนื่อย
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ มีเราแค่
ไม่ได้รีบปวเดินเหนื่อยเมื่อวานนี้สองวันติดหนูหลับปันตายน่ะ
อืม อืม มีเราแค่สองคนเอง ไม่ต้องรีบ
ไม่ใช่
อืม
หลับปันตายจริงๆนะสองวันน่ะ
อ่า
เพราะป้าพาเดินซะโอ้โห พ่อแม่พี่น้อง หนูบอกพ่อ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
อืม พ่อแกว่าไง
พ่อก็บอกโอ้ เดินไวตายหาตัวเล็กๆ เขาก็ไปบ่นให้แม่ฟัง
อ่า
ยายแดงเดินเร็วชิบหายเลย
อืม
เออหันมาหายแล้ว
<laughs> ไม่ เราจะไป จะไปเดินดูไง ข้างในนั่นน่ะ พูดถึงอะ ถ้าไปเก็บอีกมันยังได้อยู่นะ เพราะว่ามันยังเก็บกันไม่หมด ยังเก็บกันไม่หมด
อืม
อืม
เดินไปข้างหลังป้า
อะ
เดินไปตรงนั้น เห็นแดงๆตรงนู้น
อืม นั่นก็เก็บมาก่อน เห็นหรือเปล่าลูกเบ้อเลย
ฮะ ไหน
อืม เราเอาเป็นหน้าไปเลย เราไม่ต้องข้าม เราเอาเป็นหน้าไปเลย
หนูมองไม่เห็น ไม่ใช่ว่า
โอ้
ข้ามหนูเดินมาหนูมองไม่เห็น
ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยนี่เห็นป่ะเนี่ย เอาไปเลย ไม่ต้องกลัว มันไม่มี
เดินไปเดินไปนี่คือไม่ใช่อะไรนะหนูไม่เห็นลูกนะนี่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพอเราเต็มแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเอาใหม่ได้
เออ
อืม
ถ้ามองเห็นลูกพอว่าเมื่อกี้เดินข้ามมาเนี่ยไม่เห็น
ไม่ มัน มันไม่มีใครมาแย่งเราหรอก
<laughs>
อืม จริง
มองเห็นพอว่าหนูไม่
ๆ นอก นอกจากไอ้เจ้าเพนมันจะ มันจะเห็น ในคลิปยาย ถ้ามันเข้าไปดูในคลิปยายนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวก็ถามอยู่ว่าไปเก็บตรงไหนหนูบอกไม่รู้ป้าแดงพาไป
ไม่ให้ อืม
หนูจะบอกหรอกทีหลังหนูก็เลยว่า
เออ บอกมันเถอะ เดี๋ยวมาด้วยกัน
เออบอกตอนนี้ยังไม่รู้ คือ
อืม
มันจอดหลายป่า
อืม บอกไปเถอะ บอกว่าเดี๋ยว มากัน บอกงี้
เออ ก็บอกอยู่แล้วแหละ
อืม ไอ้เพนมันโอเคอยู่สำหรับกับเรานะ
อืม
แต่คนอื่นไม่รู้นะ
อืม
แต่กับเรามันโอเคอยู่
เปียกหมดแล้วเนี่ย
หืม
เปียกเหงื่อหรือร้อนไม่รู้
เหงื่อเหงื่อเหงื่อ